ค่ะ สวัสดีค่ะท่านผู้ชม FC ทุกท่านค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเจ๊นางนำโชคนะคะ ค่ะ ก็ขอยินดีต้อนรับทุกท่านทุกคนเข้าสู่ตัวเลขแนวทางลาวพัฒนาเนาะค่ะเนาะ ลาวพัฒนาสำหรับมื้อคืนนี้หลายท่านหลายคนก็โชคดีนะคะ เพราะว่าตัวเลขแนวทางของเซียนเงิดก็กลับมาแล้วนะคะ เพิ่นเปลี่ยนสูตรใหม่ เปลี่ยนสูตรใหม่ค่ะท่านผู้ชมค่ะ เข้าทั้งตัวรูดตัววิ่ง เข้าทั้งตัวเจาะ เข้าทั้งตัวรูดตัววิ่ง เข้าทั้งตัวเจาะเนาะค่ะเนาะ นี่ค่ะท่านผู้ชมค่ะ ของเจ๊นางก็เข้าตัวรูดตัววิ่ง สองตัวมาตัวล้านเปอร์เซ็นต์นี่ วิ่งได้เลยนะคะท่านผู้ชมค่ะ ถ้าสมมุติว่าแอดเฮ็ดใหม่แล้วตอนนี้คือแอดเอาตัวหลักของเจ๊นางนี่ ไปจับตัวเด่นของเซียนเงิด ของเซียนต่างๆ เดี๋ยวแอดเฮ็ดให้เบิ่ง ที่ผ่านมาเมื่อคืนนี้ เข้าบนเข้าล่างเลยนะคะ ถ้าจับตัวหลักนะคะ หลักของเจ๊นางนี่เป็นหลักอยู่แล้ว <coughs> อีกตัวหนึ่งคือของเซียนเงิดนะคะ ไปจับใส่กับของผู้อื่น เฮาก็มีสูตรใหม่ไปนำเรื่อยๆเนาะค่ะเนาะ พัฒนาไปเรื่อยๆ สำหรับมื้อคืนนี้นะคะ ตัวเลขแนวทางของเจ๊นางนะคะ เข้าที่ 8 นะคะ เข้าที่ 8 คือ 80 นะคะ เข้าที่ 8 คือ 80 ตัวเลขแนวทางที่จับคู่ให้พลาด แต่ว่าตัวรูดตัววิ่งนี่บ่มีพลาด ขอบอกว่าบ่มีพลาดเนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะ หาตัวมาใส่ได้เลย เสียดายแต้มเดียวค่ะท่านผู้ชมค่ะ มึงดูแต้มเดียว 81 เป็น 80 สำหรับตัวเลขแนวทางของเซียนเงิด 0 กับ 4 เพิ่นเปลี่ยนสูตรมาใหม่นี่เข้าดี เดี๋ยวต่อไปเราต้องจับคู่กันประมาณนี้ล่ะ เอาไปเบิ่งตัวเลขแนวทางสำหรับงวดนี้เลยค่ะท่านผู้ชมค่ะ งวดวันที่ 19 มีนาคม 2568 คือพรุ่งนี้ตัวเลขแนวทางหวยออกนะคะ มื้อนี้แอดเอามานำเสนอให้ท่านผู้ชมได้รู้จักนำ ไปดูด้วยกันเลยค่ะ เบิ่งตัวเลขแนวทางของเจ๊นางก่อนเนาะค่ะเนาะ ตัวเลขแนวทางของเจ๊นาง มาชัวร์ล้านเปอร์เซ็นต์ 1 กับ 0 นะคะ เน้นที่ 1 ตัวเลขแนวทางที่แอดเน้นเป็นสี่เหลี่ยมนี่คือเน้นบนนะคะ เน้นบนกันล่าง แต่ส่วนนี้จะเป็นเน้นล่างกันบนนะคะ เน้นล่างกันบน เพราะว่ามื้อคืนนี้ จากประสบการณ์มื้อคืนนี้ จากประสบการณ์มื้อคืนนี้ สูตรหนึ่ง เข้าตัวรูดตัววิ่งคือเข้า 8 อีกสูตรหนึ่งนะเข้าตัวเจาะ ตัวเจาะมันสิมี 45 46 49 นะคะ 45 46 49 เข้า 54 เข้าตัวกลับเนาะค่ะเนาะ คือสูตรนี้นี่ 919 90 91 93 03 13 01 อันนี้เป็นสูตร 2 สูตร 2 เนี่ยจะเป็นสูตรที่มาทั้งบนทั้งล่าง แต่สูตรนี้จะเป็นส่วนมากจะเป็นบนนะคะ ส่วนมากจะเป็นบน บาดนี้งวดต่อไปแอดจะจับให้ท่านผู้ชมคือเอาตัวชนมาก่อน ตอนนี้ตัวชนที่ได้คือ 1 กับ 2 ตัวชนที่ได้ที่ 1 กับ 2 เหลือของหนึ่งสำนัก สองสำนัก ตอนนี้เหลืออยู่สองสำนักยังบ่มา ตัวเด่นนะคะ ตัวเด่นเหลือสองสำนัก ต้องรอตัวเด่นสองสำนักก่อน ของเซียนพารวย คนพารวยก็ยังบ่มา เดี๋ยวเพิ่นโทรมาตอนใดแอดก็จะลงให้ ตัวเลขแนวทางของเจ๊นางนะคะ 1 กับ 0 เน้นที่ 1 มี 12 15 14 18 10 อันนี้คือเน้นบน เน้นบน ส่วนมากจะตรงๆ บ่มีกลับ ส่วนมากจะตรง กลับไว้เล็กน้อยนะคะ กลับไว้เล็กน้อย อันนี้เน้นล่างกันบน มี 90 91 93 03 13 01 อันนี้กลับด้วย อันนี้จะประมาณว่าเน้นล่างนะคะ ที่แอดเล็งไว้ตอนนี้คือ 0918 ที่เน้นไว้ตอน เล็งไว้ตอนนี้ เล็งไว้ เล็งไว้นะคะ เล็งไว้นะคะ เล็งไว้ เดี๋ยวแอดจะให้เบิ่งประกอบกับตัวเลขแนวทางของสำนักอื่น จะมีโค้งสุดท้ายและจะมีสายด่วนเนาะค่ะเนาะ ส่วนตัวเลขแนวทางของเซียนงึดนะคะ เซียนงึดมื้อนี้ มื้อวันที่ 19 มีนาคม 2568 นะคะ เดี๋ยวนะคะ แอดอัดคลิปแล้วก็จึงรับเพิ่น ตัวเลขแนวทางของเซียนงึดนะคะ 2 กับ 4 2 กับ 4 มี 46 48 41 42 68 61 62 81 82 12 ที่ชนกับของเจ๊นาง ชนเลขหลักชนหนึ่งก็คือ นี่ค่ะ 41 61 81 12 นี่คือตัวนี้นะคะ คือประมาณนี้ เอาท่านผู้ชมพิจารณาเบิ่งตัวเลขแนวทางของเซียนเงิดเปลี่ยนสูตรใหม่แล้วเข้าดีนะคะ ตัวรูดตัววิ่ง เพิ่นบอกว่า 2 กับ 4 เพิ่นบอกว่า 2 กับ 4 เมื่อคืนนี้ตัวรูดตัววิ่งของเพิ่น 0 กับ 4 ถ้าจับใส่กับของเจ๊นาง ของเจ๊นาง 6 กับ 8 เนาะค่ะเนาะ 6 กับ 8 0 กับ 4 ก็ได้ 80 84 สำหรับงวดนี้ของเจ๊นาง 1 กับ 0 1 กับ 0 ก็จะได้เป็น 12 14 02 04 ประมาณนี้ค่ะท่านผู้ชมค่ะ 14 ก็สำคัญ 14 12 เอาลองเบิ่ง ลองเบิ่งค่ะท่านผู้ชมค่ะ 14 12 14 12 ที่แอดเน้นให้นี่คือเน้นบนเด้อค่ะท่านผู้ชมเด้อ อันนี้คือตัวเลขแนวทาง ที่จะนำพาท่านผู้ชมไปสู่การได้ตังค์เข้ากระเป๋านะคะ ตัวเลขแนวทางลาวพัฒนา สองตัวมาชัวร์ล้านเปอร์เซ็นต์นะคะ 1 กับ 0 เน้น 1 นะคะ เน้น 1 งวดสิมาเนี่ยเน้นไว้เลยนี่ ถ้าจะกันเบิ้ล เอากันนำพร้อมเนาะค่ะเนาะ กันเบิ้ลมันบ่แน่นอน กันเบิ้ลคือ 11 กับ 00 11 00 เอาประมาณนี้ อันนี้คือกันเบิ้ลนะคะ กันเบิ้ลนะคะท่านผู้ชมค่ะ เพื่อมันเบิ้ล บ่เบิ้ลก็บ่ว่ากัน คันเบิ้ลมาเครื่องเที่ยวก่อน โอเคค่ะ นี่คือตัวเลขแนวทางของเจ๊นางนะคะ เป็นล็อกลาวพัฒนา ล็อกลาวพัฒนา อันนี้คือของเซียนเงิด ขอให้ทุกท่านทุกคนนำตัวเลขแนวทางไปพิจารณา โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม อย่าลืมแชร์ออกไปเด้อค่ะท่านผู้ชมค่ะ แอดขอให้ทุกท่านทุกคนแชร์ออกไปผู้ละสองสามแชร์ให้แอดแน่เนาะค่ะเนาะ แอดก็อาศัยท่านผู้ชมนะคะ ถ้าท่านผู้ชมบ่แชร์ออกไป ช่องก็บ่เติบโต แล้วก็การดูคลิป การชมคลิปก็ขอให้ดูบ่ข้ามโฆษณาเนาะค่ะเนาะ ขอให้ทุกท่านโชคดี เจอกันใหม่คลิปหน้า ขอบพระคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ